ข้อ 7 ตรงนี้ให้ฟังก์ชันติดเงื่อนไขมา ซึ่งฟังก์ชันติดเงื่อนไขตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีรอยต่ออยู่ที่ x เป็นลบหนึ่งนะครับ แล้วก็โจทย์จะให้เราหาค่าลิมิตของฟังก์ชันตรงนี้เมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งจากทางซ้าย แล้วก็ลบหนึ่งจากทางขวา แล้วก็ค่าของลิมิตของฟังก์ชันตรงนี้ ทีนี้เราลองนึกภาพอย่างนี้ก่อนนะ ฟังก์ชันตรงนี้เป็นฟังก์ชันติดเงื่อนไขแล้วก็จะมีรอยต่ออยู่ที่ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้า x น้อยกว่าลบหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลกสีส้ม เดี๋ยวผมนึกภาพนี้ก่อนนะ ถ้า x น้อยกว่าลบหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลกสีส้ม ซึ่งในโลกสีส้มเนี่ยฟังก์ชันของเราก็จะมีกราฟหน้าตาแบบหนึ่งผมวาดคร่าวๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ถ้า x มีค่ามากกว่าลบหนึ่งฟังก์ชันของเราเราจะอยู่ในโลกสีเขียวตัวนี้นะ ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งไป เดี๋ยวผมวาดคร่าววาดภาพคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะหาค่าลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้เมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งจากทางซ้ายนะครับ สังเกตว่าประจุลบตรงนี้ก็แปลว่าเราจะเข้าสู่ลบหนึ่งจากทางซ้าย ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาดูฟังก์ชันตัวในโลกสีส้มก็จะเป็นฟังก์ชันตัวบนเนาะ ซึ่งสังเกตว่าเราสามารถแทนลบหนึ่งในสมการตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้ว่าลิมิตตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็นพอเราแทนลบหนึ่งไปเลยนะก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งอันนี้จะเท่ากับสองไป ส่วนข้อ B ตรงนี้เราอยากจะหาลิมิต x เข้าสู่ลบหนึ่งโดยที่มีประจุบวกตรงนี้อยู่ประจุบวกตรงนี้ก็แปลว่าเราจะอยู่ในโลกสีเขียวนะครับ x จะเข้าสู่ลบหนึ่งเนี่ยจากทางขวาเนาะทีนี้พอเราอยู่ในโลกสีเขียวเนี่ยก็แปลว่าเราก็ต้องมาใช้ฟังก์ชันตัวล่างของโลกสีเขียวนะครับ ซึ่งพอเราแทนค่า x เป็นลบหนึ่งไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น root ของลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็น root ของศูนย์ได้เป็นศูนย์ไป กลายเป็นว่าเราหาลูกกระจอกตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยได้เป็นคนละค่ากัน เราก็เลยจะได้ว่าค่าของฟังก์ชันตรงนี้จะหาค่าไม่ได้นะครับ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยออกมาไม่เท่ากัน เราจะได้ว่าลิมิตแบบไม่มีประจุเนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้ไปเนาะ